ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่เก้าเดือนธันวาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เขมรเปิดแนวรบเต็มรูปแบบเรียกว่าลากยาวตลอดแนวชายแดนกันเลยทีเดียวครับเพราะตอนนี้กองเรือนาวิกของเราเนี่ยเริ่มประจันหน้าปะทะกับเขมรแล้วหลังจากที่เขมรมีการบุกกองเรือทะเลไทยเนี่ยก็เลยไม่เหงากับพื้นที่บ้านสามหลังนะครับที่เราตั้งเป้าว่าจะยึดคืนมาแบบถาวรให้ได้ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับพื้นที่ของเราภาคที่สองเองก็ยังดุเดือดเหมือนเดิมพอเริ่มมีแสงเนี่ยเสียงก็เริ่มมากลายเป็นว่าเขมรสาด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าพื้นที่ตาควายและก็ภูผีอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงเมื่อคืนครับก็ระดมยิงปืนใหญ่แต่เหมือนจะมีการหยุดชะงักเพราะว่ายังเติมกำลังพลมาไม่หยุดสำหรับฝั่งของเขมรนะครับเดี๋ยวเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนวันนี้นะครับวันที่เก้าธันวาคมก็เรียกว่าแต่เช้าตรู่เลยครับหลายพื้นที่เนี่ยมีเหตุปะทะต่อเนื่องมากๆเมื่อมีแสงก็เริ่มมีเสียงจริงๆซึ่งฝั่งของเขมรเองครับก็เหมือนจะรอเสริมกำลังกับสถานการณ์เมื่อคืนนี้หลังจากโดรน เอฟ สิบหก ของไทยเราเนี่ยปูพรมพอเช้ามาในวันนี้เองนะครับก็เปิดฉากยิงตั้งแต่ตีสี่ห้าสิบนาทีแล้วเป็นการระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับใส่ไทยเรากับทิศใต้ของปราสาทตาควายแต่อีกจุดหนึ่งที่ดุเดือดไม่แพ้กันครับก็เป็นชายแดนจังหวัดตราดโดยเฉพาะพื้นที่บ้านจำรากนะครับตอนนี้ก็ปะทะเดือดกันแล้วหลังจากเขมรนั้นมีการบินโดรนสำรวจฝั่งไทยอย่างชัดเจนมากๆนะครับแล้วไทยเราก็ตอบโต้ด้วยการยิงกระสุนส่องสว่างเปิดทางให้ชกนาวิกโยธินตราดเนี่ยระดมยิงปืนใหญ่หวังที่จะทวงคืนบ้านสามหลังเอาไว้ให้ได้ก็ปะทะกันตั้งแต่ช่วงตีห้าสามสิบนาทีครับหลังฝ่ายไทยเราพบโดรนกัมพูชาบินลาดตระเวนลุกล้ำเข้ามาหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเสียงปืนก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดแนวชายแดนเลยครับตั้งแต่จุดฐานบ้านจำรากไปจนถึงจุดบ้านสามหลังซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นรายงานอย่างเป็นทางการของโฆษกกองทัพเรือเองนะครับออกมาชี้แจงสถานการณ์ว่าอะไรเกิดขึ้นยังไงกันบ้างเนี่ยโดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งปรากฏชัดเจนกับภาพถ่ายทางอากาศครับว่ามีฐานกัมพูชาเนี่ยเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยเราอีกแล้วในพื้นที่บ้านสามหลังนะครับโดยเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เราพยายามยึดคืนพยายามไล่พยายามเจรจายังไงก็ไม่ไปพอไปแล้วก็กลับมาอีกเหมือนเดิมและก็ที่สำคัญเนี่ยมันผิดสังเกตคือเขมรมีการเติมกำลังเข้ามาในพื้นที่ด้วยซึ่งฝ่ายไทยเราก็ทำตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนักแล้วนอกจากเขมรครับไม่ยอมถอนกำลังจากดินแดนของไทยเราเนี่ยยังมีการเติมกำลังอย่างเช่นชุดรบพิเศษพลซุ่มยิงจรวดหลายลำกล้องรวมถึงมีการปรับปรุงฐานที่มั่นแบบยุทธวิธีที่กระทบต่อไทยเราอย่างชัดเจนทั้งการหดคูเลตการติดตั้งอาวุธหนักการใช้โดรนบินขับเข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับก่อนหน้านี้น่าจะประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าไม่ถึงเดือนนะมันมีข่าวออกมาว่ารบพิเศษ บี เอช คิว ของเขมรเนี่ยเริ่มทยอยรุกคืบเติมกำลังเข้ามาในพื้นที่ก็เป็นแบบนั้นจริงๆตอนนี้ก็กำลังมีการปะทะกันอยู่นะครับดูที่ว่าจากกี่นาทีเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย สามสิบ นาทีครับเขมรก็ถอยร่นกระเจิงออกไปเลยซึ่งกองทัพเรือเนี่ยเขาก็พร้อมอยู่แล้วนะที่จะรับมือกับเขมรก็มีการอพยพคนออกไปแล้วเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้โดยเราก็ตอบโต้ตามหลักความจำเป็นตามสัดส่วนที่เขมรโจมตีไทยเรามาคือทัพเรือเนี่ยก็จัดหนักเปิดปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่บ้านสามหลังเลยนะครับไม่ได้พูดพร่ำเยอะจัดหนักจัดเต็มเลยคือเข้าไปยึดเลยแต่ตอนนี้เหมือนจะมีการปะทะกันอยู่เพราะเขมรเขาก็ระดม บี เอ็ม ระดมปืนใหญ่ปืนคอหลายๆอย่างเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับบวกกับ บี เอส คิว เนี่ยก็มาเช่นเดียวกันซึ่งจุดนั้นเนี่ยในสภาพพื้นที่การรบเราถือว่ามีความเสียเปรียบเพราะว่าเราอยู่ต่ำกว่านะครับเขมรจะอยู่สูงกว่าเขาก็เลยเหมือนจะป้องกันเอาไว้ได้ง่ายและก็ระดมยิงปืนใหญ่ใส่เราเนี่ยได้ง่ายเหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอติดตามและอัปเดตจากทางกองทัพเรือนะครับว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างส่วนอีกจุดหนึ่งครับในพื้นที่ของเราภาคที่สองเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยเรียกว่าดุเดือดกันมากๆในช่วงเช้าตู่ของวันเลยนะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรมาตามนัดและก็เริ่มมีปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ซัมแต่ภูผีช่องตาเท่าแล้วก็ปราสาทตาควายเรียกว่าระดมยิงกันมาแบบเป็นชุดใหญ่โดยกัมพูชาเนี่ยจะถ่ายภาพทุกภาพเองเพื่อฟ้องชาวโลกแล้วสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ยังติดพันการรบอยู่นะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยกองทัพภาคที่สองก็จะรายงานให้ทราบกันต่อไปแต่ในพื้นที่แนวหน้าก็บอกมาแบบไม่เป็นทางการนะครับสมรภูมิตาควายเนี่ยมันเป็นจุดที่ดูเดือดที่สุดสูสีกันมากนะครับเพราะว่าทหารเราเนี่ยเก่งกว่าแต่ตาควายเนี่ยเขมรมันอยู่เนินสามห้าศูนย์มันได้เปรียบมากกว่าซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างระดมยิงไม่หยุดเหมือนกันสภาพภายในบังเกอร์ของเขมรก็มีคลิปออกมากับสิ่งที่เขมรถ่ายนะครับก็เป็นบริเวณแนวรบตาควายในการปะทะกันเมื่อวานนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าบังเกอร์คอนกรีตค่อนข้างดูแข็งแรงมากๆและก็แน่นอนนอกจากแผ่นคอนกรีตที่เราเห็นกันแล้วเนี่ยยังมีนำดินมาถมด้านบนอีกหรือว่าวางกระสอบทรายแบบแข็งแกร่งและนี่คือสิ่งที่ท้าทายมากๆสำหรับพื้นที่ตาควายกับทหารไทยเราเพราะกว่าจะผลักดันเขมรออกไปได้ในพื้นที่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับอย่างที่ผมบอกแหละตาควายเนี่ยดุเดือดสูสีมากๆแต่ทหารเราเนี่ยเก่งกว่าแต่สมรภูมิของเขมรมันได้เปรียบมากกว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ยังคงเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งครับบริเวณพื้นที่ภูผีตอนนี้ก็ระดมยิงกันหนักเหมือนเดิมนะครับเขมรเหมือนจะพยายามยึดภูผีให้ได้เพราะว่าช่องตรงนั้นภูตรงนั้นมันก็มีส่วนสำคัญเป็นจุดได้เปรียบเหมือนกันเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ระดมยิงปืนใหญ่ใส่กันหนักมากๆนะครับแต่เขมรเหมือนจะฐานราบเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กับเมื่อคืนเหมือนจะรอเติมกำลังแล้ววันนี้ก็เติมกำลังเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยเปิดฉากยิง บี เอ็ม ใส่ไทยเราก่อนเลยยังรวมไปถึงช่องสายตะกัวอำเภอบ้านกรวดนะครับช่วงเวลาเมื่อคืนสองทุ่มเนี่ยการยิงก็หนาแน่นมามีแต่ลูกยาวล้วนๆเลยนะครับแบบหลังคาสั่นสะเทือนกันเลยเพราะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยป้วนเปี้ยนแถวนั้นเยอะเหมือนกันโดยเราเองก็สามารถตรวจจับโดรนของเขมรได้นะครับใช้ระบบ แอนตี้โดรนเนี่ยสกัดโดรน เอฟ พี วี ติดลูกปืนคอแปดสิบสองของฝ่ายกัมพูชาได้หนึ่งลำมันมีเรื่องเล่านะครับกับบริเวณเนินบูผีนะที่รถถังสมัยสงครามโลกของเขมรเนี่ยเคลื่อนพลมาประชิดแนวของเราแต่ว่าโดนรถถังฝ่ายเราครับกดใส่หลายต่อหลายนัดเลยไม่พักซึ่งพลประจำการรถถังของเขมรเนี่ยกระโดดวิ่งหนีหางจุกตูดเลยนะครับโดยเราเนี่ยก็แอบซ่อนตัวอยู่แล้วก็ มีการรายงานข่าวออกมาแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าเท่านั้นรถถังเขมรก็อย่างที่รู้กันนะครับเก่าดึกเลยซึ่งเขาเอามาเนี่ยมันยิงได้อย่างเดียวไม่ได้สนสมรรถนะอย่างอื่นคือยิงได้ก็ยิงแต่รู้สึกว่าเราจะได้เปรียบหลายต่อหลายอย่างอีกจุดหนึ่งครับเป็นพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วหรือว่าอรัญญประเทศเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ระดมยิงใส่กันทั้งคืนเหมือนกันจุดนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีที่กำบังเลยเพราะว่าเราข้ามไปยึดดินแดนของเราที่เขมรลุกล้ำมาแบบที่เรายังไม่เคยข้ามไปนะครับเราไปก็ไม่ได้มีบังเกอร์อะไรซึ่งเป็นที่โล่งแล้วก็ต้องเฝ้าระวังกันแบบหนาแน่นจุดนั้นเป็นจุดที่เสี่ยงนะเพราะว่าเราจะไปตั้งฐานปฏิบัติการตรงนั้นยังไม่ได้นะครับเนื่องจากอันตรายมากๆมันเป็นที่โล่งไม่เหมือนกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองหรือว่าพื้นที่กองทัพเรือนะที่มีภูเขาอะไรที่บังไว้เป็นแบบธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าจุดนี้ส่วนใหญ่เป็นบ้านเรือนและก็ไร่นามากกว่าก็คงต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับว่าสถานการณ์หลังจากนี้วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็เปิดปฏิบัติการหนักเช่นเดียวกันทาง เอ สิบหก ของเราขึ้นบินหรือว่าเราบุกเข้าไปยึดปราสาทคณาที่ควบคุมเอาไว้แล้วเหลือไม่กี่ฐานตอนนี้ถึงแม้ว่าเรายังไม่สามารถควบคุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เหลือไม่กี่ฐานที่เราจะอัดเขมรให้ร่วงต่อไปส่วนฝั่งของเขมรเองนะครับกลาโหมของเขมรเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงการบอกว่าไทยเราเปิดฉากจริงๆในพื้นที่กองทัพภาคที่สองก่อนแต่เขมรอดทนไม่มีการตอบโต้ใดๆและก็แก้ไขข้อพิพาทโดยสันติไม่มีการตอบโต้นะครับเรียกว่าฮุนเซนเขมรกันละครอ้างว่าประเทศไทยเราเนี่ยเคยรักสันติภาพแต่กลับประกาศว่าจะใช้กำลังแทนการแก้ไขปัญหาโดยสันติภาพคือเล่นบทได้เก่งมากสำหรับฮุนเซนเองแต่ว่าหลังจากนี้เหตุการณ์จะเป็นยังไงกันต่อเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
បាទពូបាទមកទីទីថតទៅមកបាញ់ចេញទៅស្អាតអត់បាទពូបាទ។